สวัสดีครับ สวัสดีกันคืนวันพฤหัสบดีนะครับ ที่ 17 กันยายนนะครับ มาแล้วฮะสัมเพจเทรดแบบสันติวิธีนะครับโบรบอทเอฟเฟกต์ forex หยินหยาง แล้วก็ YouTube เทรดแบบสันติวิธีนะครับ วันนี้ขอมาขายของต่ออีกนิดนึงนะครับ กับโบรกเกอร์ใหม่ที่เพิ่งทำการตลาดในประเทศไทยนะ เป็นโบรกเกอร์นานแล้วล่ะ แต่เพิ่งมาทำการตลาดที่ประเทศไทยนะครับ เพราะว่า หน้าเว็บแปลเสร็จเรียบร้อยนะครับ support ลูกค้าชาวไทย เต็มที่นะฮะ สำหรับโบรกเกอร์นี้ครับ Axoiry นะครับสักครู่นะครับ แป๊บหนึ่งนะ มาลองดูนะฮะว่า Axoiry เขาจะมีของดีอะไรนะครับ แต่เท่าที่ดูเนี่ยเหมือนค่อนข้าง บอกเลยนะ ไม่ค่อยเจอที่ไหนนะฮะ ไม่ค่อยเจอโบรกเกอร์แบบนี้ที่ไหนนะ อันนี้เท่าที่ดูนะครับ เท่าที่ดูที่พูดคุยนะครับ มันมีหลายอย่างที่แตกต่างนะ เรื่องความน่าเชื่อถือ โดยเฉพาะเรื่องของความน่าเชื่อถือนะ ผมก็เลยเลือกนะครับ ที่จะมา ทำการตลาดกับโบรกเกอร์นี้นะฮะ บอกเลยว่าก็ ใครสนใจนะครับ ลิงก์ด้านล่างนะครับ ผมแปะลิงก์ให้แล้ว โอเค มาดูกัน Axoiry สวัสดีครับ มาแล้วนะฮะ 5 ทุ่มโดยประมาณนะครับ วันนี้จะมาดูโบรกเกอร์ Axoiry นะครับ Axoiry นะฮะ ผมขออ่านว่า Axoiry เนาะ ไม่แน่ใจอ่านว่าอะไรนะ Axoiry Axoiry นะฮะ คือโบรกเกอร์นี้ทำการตลาดที่เอเชียมาก่อนนะครับ เป็นทำตลาดที่ญี่ปุ่นด้วย คุณคงทราบนะครับว่าที่ญี่ปุ่น มันมีกฎระเบียบมัน strict ขนาดไหนนะครับ ผมเลย เลือกนะครับที่จะคุยกับโบรกเกอร์เจ้านี้นะฮะ เป็นโบรกเกอร์ที่ ขอเอามาเปิดตัวนะครับ เป็นภาษาไทยให้นะครับ อันนี้คือตอนนี้เว็บเขาได้แปลเป็นภาษาไทย support ลูกค้าคนไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกอย่าง มาดูก่อนนะครับว่า Axoiry เนี่ยมีอะไรดีนะฮะ โอเคนะฮะระบบการสมัครอะไรพวกนี้ก็ มี spread แคบนะฮะคอมมิชชั่นต่ำนะมีผู้สนับสนุน มาดูทีมงานของ Axoiry ก่อนนะครับ คือน้อยนะ อันนี้ผมบอกเลยน้อยนะครับ ที่จะมีโบรกเกอร์ไหน ที่กล้าบอกนะฮะว่า เอาง่ายๆอ่ะโบรกเกอร์ที่คุณเทรดอยู่เนี้ยคุณรู้จักไหม CEO โบรกเกอร์ Forex ที่คุณเทรดเนี่ย CEO คือใคร ทีมงานมีใครบ้าง นะฮะน้อยนะฮะน้อยโบรกที่จะบอกคุณนะครับว่า ใครอยู่เบื้องหลังโบรกเกอร์ นะฮะโบรกเกอร์พวกนี้บ้างนะครับ ผมบอกเลยว่าน้อยนะฮะมาดูทีมของ ทีมงานนะฮะเดี๋ยวกดผิด ไปไหนแล้วล่ะ เอาใหม่กดใหม่ ทีมงานนะฮะ นะ โอเคนี่ฮะ ทีมงานนะฮะเป็นโรเบโตนะฮะแอมโบรซิโอนะฮะเป็น CEO นะครับ เขาเป็น CEO หลายบริษัทนะครับทั่วโลกนะฮะแล้วก็เขาก่อตั้ง ของ Axoiry แล้วก็ เขาได้รับการยอมรับนะครับในอุตสาหกรรม Forex อ่ะทีนี้ ลองดูนะว่าเขา จะเป็นมนุษย์จริงๆหรือเปล่าบางทีบางโบรกเกอร์เอา ไอ้นี่มาอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอารูปที่ขายในสต็อกอะแล้วมาแปะแล้วตั้งชื่อปลอมๆนะฮะแต่ดูลองดูเขานะฮะ มีจริงหรือเปล่านะฮะ ลองหาข้อมูลเขาดูนะครับ นี่ฮะ คนนี้ฮะ หายไปไหนแล้ววะหาไม่เจอ นี่ฮะนี่อ่ะ โอเคนี่ฮะ
Далее о финале нефтяной эры и в прогнозе на 2000.
นี่เนาะ นี่ฮะ นี่เนาะ ก็คือมีชื่อมีหน้าตาในสื่อสังคมนะฮะมีตัวตนจริงๆเนาะ
Of applications.
เกี่ยวกับ FX นะฮะมีเขาพูดที่งาน FX 276 นะครับที่เชียงไฮ้โอเคเนาะสำหรับผู้บริหารของเราโรเบโต แอมโบรซิโอนะฮะ แล้วก็ มีผู้อำนวยการนะครับชื่อจูเลียนะครับเป็นผู้อำนวยการ FX ที่มีประสบการณ์นะครับ นี่ฮะแล้วก็โทมัส นะครับโทมัสเป็น CEO ของ Axoiry Intelligence คือ คนนี้มีประสบการณ์มากในการเทรด Forex แล้วก็ เนี่ยเป็นอาจารย์ด้วยนะครับ ที่โปแลนด์นะครับ แล้วก็ เรื่องของ Axoiry Intelligence เนี่ยเขามีเว็บไซต์แยกเนาะมีเว็บไซต์แยกเดี๋ยวผมจะให้ดูเว็บไซต์นี้นะ ข่าวบอกว่าเดี๋ยวใกล้ๆนี้จะแปลภาษาไทยให้นะครับ ตรงนี้มีข้อมูลเยอะแยะมากมายนะฮะ ข้อมูลเกี่ยวกับเทรด การวิเคราะห์นะครับ การวิเคราะห์ในแต่ละคู่เงินเนี่ยมีอัปเดตให้นะฮะ มีข่าวสารมีอะไร ซึ่ง แล้วก็นี่ฮะ มี Twitter นะครับ Axory Intel นะครับ แล้วก็มีอัปเดตนะครับ มีกราฟวิเคราะห์กราฟให้นะครับ นี่ครับวันนี้เขาก็จะวิเคราะห์กราฟให้ว่า เนี่ยอย่างคู่เงินเนี้ยแนวโน้มจะมาทางนี้หรือเปล่า หรือว่ายังไงนะครับ อันเนี้ยนี่ฮะ คือเขาให้ความรู้ด้วยนะครับ เขาให้ความรู้ด้วยนะฮะ แบ่งปันความรู้แชร์ความรู้ด้วย อันเนี้ยก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหัวหน้าฝ่ายป้องกันการฟอกเงินนะครับข่าวนะครับ เห็นไหมครับ มีครบนะฮะ แล้วก็ซินเวียนะฮะ ซินเวียเนี่ยเคยทำการตลาดให้กับโบรกเกอร์เจ้าหนึ่งนะครับ ทำการตลาดที่เมืองไทยด้วย ตอนนี้เธอมาทำเป็นทีมการตลาดนะครับ ให้กับ Axory นะฮะ แล้วก็สุเรศนะครับ อันนี้เป็นทางจังหวัดออกกลาง อันนี้คือทีมงานนะฮะ น้อยครับ น้อยโบรกเกอร์ที่จะ มีทีมงานนะ มีทีมงานแบบโชว์หน้าตาทีมงานว่าแบบมีใครบ้างอะไรเงี้ย ไม่ค่อยมีนะโบรกเกอร์ forex คุณไปดูเว็บไซต์อะไรไม่ค่อยมีนะฮะ อ่ะ ทีนี้ผมแวะมานี่นิดนึง เรื่องของ cer นะครับใบอนุญาตนะครับ ก็คือ มี cer ใบอนุญาตนะครับ เป็น cer ของ IFSC นะครับ ของ Belize นะครับ cer นี้ผมเคยบอกแล้วนะ เป็น cer เกรด A นะครับ เป็นโบรกเกอร์ นะครับโบรกเกอร์ A นะครับ ไม่ใช่ B book นะครับ นะเนี่ย cer นะครับ ดู cer ได้เป็น cer ที่ถูกต้องนะครับ cer ของเบลิส เรื่องของ cer ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ผมเคยอธิบายเรื่อง cer ไปแล้วเนาะ ว่า cer ที่ดังๆมีกี่ประเทศนะครับ ซึ่ง IFSC เนี่ยก็คือหนึ่งในนั้นนะครับของเบลิสนะ โอเค ทีนี้มาดูนะครับว่า เดี๋ยวนะ โอเค แพลตฟอร์มครับ แพลตฟอร์มของเขานะครับ มี MT4 นะครับ ยังไม่มี MT5 เนาะ เป็น MT4 นะครับ ที่ใช้เทรดทุกวันนี้นะ MT4 นะ โอเค เราคุ้นหน้าคุ้นตาดี MT4 แล้วก็ cTrader นะครับ cTrader เนี่ยเป็นโปรแกรมเทรดอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ว่า cTrader นะครับ ทีเนี้ย cTrader เนี่ยข้อดีของมันคือมันง่ายสำหรับการ copy trade สำหรับ Automate นะครับ Automate Test Automate ก็คือ Algo Trade ก็คือ robot นี่เองนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็สามารถ ใช้ตัว cTrader เนี่ยสามารถ Copy Trade นะครับ จาก Master เนาะแล้วก็ Tool คล้ายๆ MT4 นะครับ แต่เป็นของอีกเจ้าหนึ่ง และนี่หน้าจอของฝั่ง mobile นะครับ ของฝั่ง mobile เนาะทั้ง Apple แล้วก็ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ เป็น 2 แพลตฟอร์มนะที่มีไว้ให้เทรดนะครับ อ่ะทีนี้มาดูประเภทบัญชีของ Axoiry บ้างนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่า cert ระดับนี้นะครับ ไม่มี Account ที่แบบว่าเติม 10 เหรียญ 1 เหรียญแล้วก็เทรดได้นะครับ ไม่มีบัญชีเซนนะครับ ขั้นต่ำนะครับคือ 50 USD นะครับในการฝาก นะครับในการฝากนะครับ มีแบบ Nano Standard แล้วก็แบบ Max นะครับ แล้วก็ซึ่ง Nano เนี่ยมีการเก็บค่าคอมมิชชั่นเนาะเพราะว่า spread น้อยนะครับ เลยมีการเก็บค่าคอมมิชชั่นเข้าใจได้นะครับ แล้วก็ Standard แล้วก็แบบ Max นะครับ ปริมาณการเทรดขั้นต่ำนั่นนี่นะครับ ตามนี้เลยนะฮะ ลองเข้าไปดูกันนะ ก็ผมทดลองนะครับกับบัญชี Standard แล้วผมรู้สึกว่าโอเคเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ช้าไม่ได้หน่วงนะครับ ถือว่าเทรดได้ ถือว่าเร็วกับบางโบรกด้วยนะครับ ถือว่าเร็วกว่าบางโบรกด้วย นะ อ่ะลองดูกันนะครับ สำหรับประเภทของบัญชีเนาะ ซึ่งมีที่เทรดนะครับ มีให้เทรดก็มีเทรด forex เนาะแน่นอน forex นะครับ มีให้เทรด forex มีCDF นะ CFD นะครับ พวก NASDAQ พวก Dow Jones อะไรพวกนี้มีให้เทรดนะครับ เนาะแต่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่นี่แล้วก็ใครชอบเทรดทองนะครับ ผมไม่ค่อยชอบเทรดนะ แต่ว่าเนี่ยมีให้เทรดอยู่นะครับ เทรดทอง spread สำหรับนาโนแค่ 1.8 นะครับ สำหรับทองเนาะแค่ 1.6 เนี่ย 1.6 Standard เป็น 3.5 นะครับ spread โอเคเลยใช้ได้เลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ส่วนของการฝากถอนเนี่ยก็คือมีรูปแบบนะครับ พวก ใช้บัตรเครดิต บัตรเดบิตนะครับ มี Stick Pay มี PayPal BitPay นะครับ แล้วก็ Neteller Skrill โอเค พวกนี้เดี๋ยว ผมจะนะฮะ ผมจะ รีวิวให้นะครับ เดี๋ยวลองฝากเงินให้ดูนะฮะว่าฝากเงินยากเย็นแสนเข็ญหรือง่ายได้ยังไงนะครับ แล้วก็ลองเข้าไปดูนะครับ มี ข้อมูลนะครับอยู่ในนี้ แล้วก็ที่ผมน่าสนใจนะครับก็คือ เขามีเครื่องมือด้วยนะฮะ มี indicator นะฮะ เนี่ยฮะ มีตัว Auto Chart นะครับ ตัวนี้ เป็นเครื่องมือที่ดีนะครับ ในการแบบว่า suggest ว่า เหมือน Auto Chart ก็คือจะ suggest ว่า เนี่ยมันอยู่ใน pattern ไหนนะฮะ ราคามันอยู่ใน pattern ไหนแล้วสำหรับคนดู price action เนาะ เป็น ABCD เป็น Butterfly เป็น T Drive นะฮะ นี่ฮะ มีบอกนะครับ Key Level นะครับ Quality นะครับ เป็น Fibonacci นะครับ นี่ นะฮะ มี Auto Chart นะครับ แล้วก็มีวิธีการใช้งานนะครับ เดี๋ยว ผมจะมา รีวิวให้นะครับ เกี่ยวกับวิธีการใช้งาน แล้วก็มีตัว Axoiry นะครับ เป็น Strike Indicator เป็น Indicator ที่เขาสร้างให้เราเองทำมาให้เรานะครับ เป็นแนวโน้มนะครับ ว่าสมมติว่าสีฟ้าเนี่ยก็คือเป็นแนวขาขึ้นเนาะ สีแดงก็เป็นแนวขาลงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ฟรีนะครับสำหรับลูกค้าของ Axoiry นะครับ นี่ฮะ Auto Chart List ได้พิสูจน์แล้วแสดงเปอร์เซ็นต์นะ โอเค นี่ฮะ มีเครื่องมือให้ มีเครื่องไม้เครื่องมือให้นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับโบรกเกอร์เจ้านี้นะ แล้วก็มี พวก EA อะไรที่เนี้ย เดี๋ยว เรามาว่ากันนะครับ มี Client นะครับ Client Zone เนาะ อันนี้ก็คือ Login เข้าไปนะ เนี่ยฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใครสนใจเป็น partner นะครับ ก็สามารถเข้าร่วมเป็น partner ได้นะครับกับ Axoiry เนาะ อันนี้ประมาณนี้นะฮะสำหรับโบรกเกอร์นี้นะครับ แล้วก็ ที่ผมมาแนะนำคือ บอกเลยว่าผมเริ่มการตลาดกับโบรกเกอร์นี้แล้ว ดังนั้นนะครับ ถ้าจะสมัครอยากลองสมัครโบรกเกอร์ใหม่นะครับ ลองสมัครได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ ในการสมัคร ถ้าสนใจสมัครได้ลิงก์ด้านล่างนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีนะครับ เดี๋ยวจะมีแคมเปญ เดี๋ยวจะมีกรุ๊ป สำหรับเทรดนะครับ คือ มันจะมีการสอนนะฮะ อันนี้มีอะไรอะอัปเดตการเทรดแบบ sniper นะขอดูก่อน มีอะไรแปลกๆน่าสนใจนะฮะ นี่ฮะ sniper trade เนี่ยมี setup เนี่ย เดี๋ยวให้ดูกันนี่ เนี่ยตัวนี้ เนี่ยฮะ เนี่ยบอก pattern บอกอะไรให้เนาะ เนี่ยอยู่ในส่วนของ Intelligent Axoiry นะครับ เข้าไปดูศึกษาหาข้อมูลกันได้นะครับ ก็คือโบรกเกอร์นี้เดี๋ยวผมจะทำการ เหมือนออกแบบแคมเปญกับเขาแหละ ก็คืออาจจะมีการ เทรดโดยใช้โบรกเกอร์นี้แล้วก็สอนผมก็จะสอนฟรี แต่ว่า เดี๋ยวมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างนะฮะ มีเงื่อนไขแน่นอน แต่ว่าเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า โอเคหรือไม่โอเค เดี๋ยวขอรีวิวก่อน แล้วก็เรื่องคอร์สเรื่องอะไรเผื่อ ถ้าสมมติว่าเป็น เหมือนว่าสมัครสมาชิกกับโบรกเกอร์นี้ มีการฝากเงินหรืออะไรก็ตามนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวคอร์สของผมคอร์สออนไลน์นะครับ ก็จะมอบให้กับลูกค้าของ Axoiry นะครับ เดี๋ยวผมขอวางแผน ในส่วนของการตลาดพวกนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาว่ากันเนาะ อันนี้คือผมรีวิวคร่าวๆ แล้วก็เดี๋ยวเครื่องไม้เครื่องมือหลังจากผม เริ่มเทรดเริ่มอะไรแล้วกับ Axoiry นะครับ ผมขอรีวิวด้วยการเทรดจริง ดูผลลัพธ์จริงก่อนนะครับ ว่ามีการ spike ราคาไหมมีอะไรไหมเป็น A book ของแท้หรือเปล่านะฮะ ถึงแม้ทำการตลาดด้วยกัน แต่ว่าผมก็ต้องตรวจสอบเนาะ เพราะว่าจะได้ไม่มีปัญหากับลูกค้าหรือว่า ผู้เรียนของผมนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ รีวิวโบรกเกอร์ Axoiry นะครับ สนใจนะครับ ลิงก์ด้านล่างนะครับ กดได้นะครับ กดเข้าไปทำการสมัครได้นะครับ แล้วลองเทรดได้นะครับกับโบรกเกอร์นี้ อยากให้ลองสัมผัสประสบการณ์ โบรกเกอร์ที่เป็น license A บ้างนะครับ บางทีเทรดกับโบรกเกอร์ B Book เยอะละ ก็คือแต่ผมบอกเลยว่าเขาไม่ค่อยมีนะฮะ โปรโมชั่น นั่นนู่นนี่เยอะแยะมากมายนะ คืออันนี้เป็นโบรกเกอร์ประเภท A book เนาะสังเกตได้จะไม่ค่อยมีโปรโมชั่นเนาะ แล้วก็ผมว่าโบรกเกอร์นี้ก็สามารถแบบว่ามี100เหรียญเนี่ยก็เริ่มเทรดได้ ผมกำลังคิดแคมเปญหนึ่งว่าหนึ่งอยู่นะครับว่าสมมติฝากเงิน100เหรียญแล้วก็เดี๋ยวจะมีการเหมือนส่งสัญญาณแล้วก็ทำ basket trade เหมือนที่ผมโพสต์ใน Facebook อันนี้คิดไวๆนะก็คือ สมมติฝากเงิน100เหรียญแล้วก็เดี๋ยวเรามาช่วยกัน challenge นะฮะ challenge ให้มันถึง 100% นะแบบที่ผมทำให้ดู ในเพจเนาะว่าเรามาดูดิว่าคนธรรมดาคนทั่วไป หรือหลายๆคนอ่ะจะสามารถทำได้หรือเปล่าเนาะ ถือว่าคือเหมือนกับว่าความจริงอ่ะถ้าผมเก็บค่าเรียนผมก็เก็บประมาณ 3,000 เนาะแต่เนี้ย ผมไม่เก็บผมไม่เอาค่าเรียนผมสอนให้ฟรีแต่ว่าคุณฝากเงินเข้าไป100เหรียญนะฮะแล้วเงินก็อยู่ในบัญชีคุณถือว่าเป็นค่าเล่าเรียน โดยฝึกจากประสบการณ์จริงผมว่าแบบนี้น่าจะ work กว่า นะ อันนี้ที่คิดได้ไวๆนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอาจจะมีอัปเดตกันอีกทีนะครับ โอเคประมาณนี้โม้มากละโฆษณาให้เขาเยอะไปละ <laughs> เกิน15นาทีละ โอเคยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้เจอกันนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องแคมเปญเกี่ยวกับการสอนตัว Basket Scalping นะฮะเดี๋ยว มาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งเนาะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ